สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำร้านชาบู Boom ชาบูย่านจรัญนะครับ เป็นชาบูย่านจรัญเราก็มาดูราคา 159 บาทเท่านั้นเอง ถ้า refill น้ำจะเพิ่มอีก 39 บาท ก็ตกถ้ารวมแล้วก็ 198 บาท
คอนเทนต์ของ ไม่ได้เหรอ บอสวอลเกอร์